1.6 S ค่ะ ปี 09 ค่ะ นี่ บุ๊คเซอร์วิสครบ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอน ไมล์ 115,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ๆเลยค่ะ นี่ อันนี้เปิดฝากระโปรงโชว์ไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกัน ดูรอบคันก่อนเลย
ดูรอบคันกันเลยค่ะ ตามใจคนถ่ายเลยค่ะ ดูรอบคันก่อนเลย
รถทุกคันที่เต็นท์
อันนี้ พี่อ้นนะคะเพิ่งจะเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่เลยค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เพิ่งไปเปลี่ยนมาเองเลย แอร์เย็นมากเลยค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยครับตู้แอร์ด้วยครับ
ดูได้เลยค่ะ รอบคันตรงปกแบบนี้เลยนะคะ มาดูข้างหน้าได้เลย น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เดิมสนิทเลยค่ะ no accident 1,000,000%เลยค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญไม่มีผีในรถแน่นอนค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สติกเกอร์ตามอกยังอยู่เพจยังอยู่เลยนะคะ และรถที่เต็นท์ทุกคันเราจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้ว เดิมเดิมเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เดี๋ยวโอเร่จะเปิดทุกประตูเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ แจ้งราคาก่อนเลยดีกว่า ซื้อสดนะคะ 208,000 บาทค่ะ เน็ตเน็ตเลยค่ะราคานี้ ถ้าซื้อผ่อนนะเครดิตดีนะกำเงินมาเลย 14,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 4,290 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ อุ้ยแค่เปิดขนาดเปิดประตูออกมาแอร์นี่เย็นเจี๊ยบมากเลย เย็นจริงๆนะคะ โอเล่ไม่ได้โกหก เย็นจริงค่ะ <laughs>
เบิกตู้แอร์ใหม่เลย
ใช่ พี่อ้นเบิกตู้แอร์ใหม่เลย นี่ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเก่ารักษารถดีมาก ข้างในนี่เลี่ยมมากเลยค่ะ คอนโซลนี่เลี่ยมเลยค่ะ ตรงปกเลยค่ะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ไมล์115,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ๆ1,000,000%แน่นอนค่ะ ข้างลงข้างหลังไม่เคยกงไม่เคยแก๊สนะคะ ประตู แผงเผิงประตูด้านคงด้านข้าง เสาเสานะคะ ไม่มีโดนค่ะ เดิมสนิทเลยค่ะ แผงประตูนี่เลี่ยมมากเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ นี่เบาะอย่างแข็งอะ ตรงปกมากเลยค่ะ
แน่นๆเลยครับ
แน่นๆเลยพี่อ้นบอก ตรงปกแบบนี้เลยนะคะ เหมือนลูกค้า เราถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ อย่างรูปยังแต่งกันได้นะ แต่วิดีโอนี่เราไม่สามารถตกแต่งกันได้นะคะ ซื้อสดนะคะ 208,000 บาทเน็ตๆเลยค่ะ ปิดแล้ว ข้างหลังไม่เคยกงไม่เคยแก๊สนะคะ ถ้าซื้อผ่อน 4,290 บาทนะคะ
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะคะ 6 ปีค่ะ รางน้องรางน้ำเดิมๆเลยค่ะ อาจจะมีฝุ่นเปิ่นบ้างนิดหน่อยนะคะ
นิดหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูค่ะ
โชว์เลย
นี่ค่ะ นี่
โอเค
ซีนเดิมๆเลยค่ะ
no accident 1,000,000%
ยางอะไร ได้ใช่ no accident เลยค่ะ นี่ตรงปกแบบนี้เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ หรือโทร 485 0000 นะคะ เป็นเบอร์ของพี่โอนเอง เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีมาง่ายมากนะคะ กด Google Map มาก็จะมาหาโอเล่ถึงที่นี่เลย นี่
กุญแจสำรองครบ2ดอกด้วยนะครับ
กุญแจสำรองครบนะคะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ไมล์115,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ๆเลยค่ะ กุญแจสำรองครบนะคะ นี่ แผงเผิงประตูด้านโครงด้านข้างนะคะ เสาเสรินะคะ เดิมๆเลยค่ะ ถ่ายแล้วเนาะ
คิดง่ายๆครับถ้ามันไม่แท้ไม่โง่ถ่ายแบบนี้ครับ
ใช่
คิดง่ายๆไม่ต้องเรียนสูงก็ได้ครับคิดน่าจะคิดออก
จริงค่ะ คงไม่ถ่ายแบบนี้ให้โง่นะคะ
ใช่
นี่ บุ๊คเซอร์วิสครบ นี่
โอเค
ไม่แท้แน่นอน ปิดแล้วไม่ให้ดู ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ 208,000 บาทเน็ตๆเลยค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ หรือ 081485 เลข 04 ตัวนะคะ ถ้าใครจะผ่อนนะคะกำเงินมาแค่ 14,000 บาทเครดิตดีนะกำเงินมา 14,000 บาทผ่อนแค่เดือนละ 4,290 บาทค่ะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ แต่ถ้าใคร มีเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อสดดีกว่านะคะ เพราะมันราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยด้วย
ถ้าไหวสดไปเถอะ
ถ้าไหวซื้อสดเลย
หวดไปเลย
ใช่ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ ฟังเสียงเครื่องไหมฟังเสียงไหมเอาไมค์ไปจ่อกันเลย นี่ เสียงเครื่องแน่นๆเลยค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ
เครื่องแน่น
หรือ 081485 เลข 04 ตัวนะคะ เรามีบริการส่งฟรีค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งให้ฟรีนะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ เราค้าขายยังตรงไปตรงมาค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย